โอเคครับก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ มาอยู่นี่ โอเค นะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่จะมาเล่นเกม Marvel Duel แค่นั้นเองนะครับผม ก็ผมสามารถเลือก เรียกชื่อ ไอเกมนี้มันถูกแล้วนะ โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแบบ ขึ้นแรงแบบ ขึ้นแรงเลยนะฮะ คือจะเล่นแบบขึ้นแรงโดยเฉพาะเลยก็ดูกันชิวๆครับผม ไปเลย โอเค
I go first.
มาเริ่มเกมกันก่อน เฟสเต็มตัว เอ่อโห ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอานี้กับ อันนี้นะฮะ ผมจะไปเข้าเฟสอันนี้เลย โอเคโอเคยังไงก็ชนะ อือหือ คืนชีพไง คืนชีพครับผม ผมชอบไอ้สายอันนี้มากเลยอะ ที่มันเป็นสายสไปเดอร์แมนอะ
Getting a little worried.
ผมก็เรียกชื่อผิดถูกสายอะไรก็ ขอไปด้วย อันนี้มา อันนี้มาเลย สายต่อสู้ ตรงกลาง อัพเวลร้านค้ากันเลย อ่า ฝั่งนั้นยังจัดไม่เสร็จเลยนะครับ โอเค เฮ้ย สูสีอยู่นะ
Now it's my move.
เอ้ย เฮ้ย จะแพ้ไหมเนี่ย ปากไปหนึ่งสเต็ปไง ปากไป อุ้ย ก็มาเด้ มาเด้ มาเด้
I see two
ตายนะ ตายนะ เอ้า เออ ตาย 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 ชนะครับผม โดนไปเด้ มา อันนี้ เอาเก็บมาก่อน มา เอามา เอามา ต้องถนอมอันนี้ไว้นะ ผมก็จะ ใส่ให้ตัวนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใส่ผิด ใส่ผิด ต้องใส่ให้ตัวนี้ โอเค เอาเลย เอ๊ะ หุยแพ้เนาะ โอ้โห เกินไป เออ เอาดิเว้ย
Did somebody say open fire?
เฮ้ย ขี้โกงจัด เออ เอาดิ โห ตาย ยังไงก็แพ้ โอ้โห โอ้แพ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 ้ยายายา อุ้ย แพ้โอ้โหอีกคะแนนเดียว
I'm getting a little worried.
ไม่นะ แต่ก็ลดไม่ค่อยเยอะนะโอ้แต่เขาเลือดแบบ ยี่ยี่สิบสองเลยนะ ถ้าแพ้หนึ่งครั้งนี่มีผลต่อการ แพ้ครั้งที่สองมากเลยนะ อันนี้ ดีกว่า เอ่อ defense อะมา เฮ้ยเวลเยอะนะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเค ปัก จู่โจมแนวหน้า นี่ โอเคควรเอาไอ้นี่มาไอ้นี่จบตีแรงมากๆสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวเออสี่ก็ยังดี สู้ได้สู้ได้ สู้ได้อยู่แล้วอะ เอาดิ นั่นแหละนั่นแหละ คือมันโจมตีแรงมากเออ
I hate losing.
อือหือ มา สี่ต่อสอง เฮ้ยคืนชีพเว้ย
That wasn't supposed to happen.
นี่เป็นไง คืนชีพเพื่อมาฆ่า โอ้โห โหดเว้ย โหดเหรอฮะ โหดแค่ไหนก็แบบโดนยิงตายเออแห้งอ้าวได้ฆ่าด้วย
You're in a sticky situation.
อย่างนี้ก็สวยอืมอืมเอ้ยแต่พลังมันเยอะมากเลยนะฆ่าได้ไงอ่ะอ๋อเก้าพอดี นี่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้มาอัพเวลปุ๊บ สุ่มปุ๊บดีมาก
I will sweep the board clean.
เอานี้มา ทิ้งถูกตัวนะโอเคทิ้งถูกตัว
Nanotech armor is
refresh อีกทีนึงไป
superior.
ขอ โอ้ ช่างมัน ไป คู่ต่อสู้เราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่กันหนอ ผมอยากให้มันโต้กลับทันทีเอาอันนี้ไว้หน้าดีกว่า อันนี้ไว้ประมาณนี้ทุกคนได้ยินที่ผมพูดไหม บางทีแบบไมค์มันก็ไหลไปไงเออ เอาไว้ตรงนี้แหละเนาะ โอเค มาเลยครับผม เฟสการต่อสู้แล้วน่านไงน่านไงสู้กันที่เท่าไหร่ สู้กันที่เท่าไหร่ ดูเหมือนจะไม่ใช่ที่หนึ่งไม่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  ไม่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  อุ้ย โหดเว้ยเอาดิแต่ตัวเราโหดกว่าตัวเราโหดกว่าแล้วไงอะครับผม อู้เตะอย่างแรง ต่อยโอ้โหยี่สิบสี่เลยละ ตายมันอะ ตายอยู่แล้วยังไงก็ตาย ชนะใสๆนี่ก็ฆ่าได้อีกอะ ผมนี่ชอบไอ้แอนิเมชันอย่างนี้มากเลยนะ สวยดี บางคนอาจจะคิดว่าเกมพวกเล่นไพ่ ไม่ใช่มันเป็นไพ่มันเป็นเกมแนวเนี้ย แบบมันอาจจะไม่สนุกใช่ไหมแต่ความจริงมันแบบ สนุกจริงๆอะสนุกจริงๆตอนแรกผมเห็นผมก็แบบ
Add this to the bill.
อะเกมอะไรเนี่ย น่าจะไม่สนุกแน่เลย แต่มันสนุกจริงๆนะ เพิ่มพลังใช่ไหม นี่เอาให้คนนี้เลย คนนี้จะได้ตายยากๆหน่อย โอเค สุ่มหาอีกครั้งหนึ่งไป ผมชอบไอ้ตัวนี้ สุ่มหาอีกครั้งหนึ่ง ไม่เจอเว้ย เอานี่มา เอาให้เสริมไม่เฉย ใช่ ใช่แล้ว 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 โอเค เรื่องนี้ก็ยัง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 ไม่เอา โอเคไปเลย เปิดการต่อสู้ น่าจะสูสีอยู่นะตอนเนี้ย นั่นไงว่าแล้ว ตายตายตายผมแพ้ แพ้แพ้แพ้ โอ้โห เกิน เออมา ต่อยคนไปทั่วเลย มันได้กรูดอ่ะ โอ้โห แพ้แพ้แพ้ ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ โหดไป ดูดิ โอ้โห จะโหดไปไหน เอาดิ
You wanted it? You got it.
<laughs> อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ตาย เออ รู้ตายครับผม เป็นการโจมตีที่แบบ ขอเหอะชนะ พลิกเกมดิ พลิกเกม โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ตุ่ม ตายแน่เลย โอ้ย แพ้ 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 สู้กับที่หนึ่งไม่ไหวจริงๆ แพ้ไหมเนี่ย โอ้โห ลดเยอะนะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หุ้ย เหลือผมกับเขาแค่สองคนนี่ว่า เดรกมา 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 กรูดมา อันนี้สุ่ม เร็วไป แล้วสุ่มหาอีกที เดรกมา ต้องอย่างนี้ดิ ฮักแดงมาเว้ย โอ้โห มันแพงมากอะ ฮักแดง นี่มา เอาใครทิ้งดีวะ ตัวนี้ทิ้งแล้วกัน เอาเดรกใส่เข้าไป
We must fight. We must win!
เอานี้ทิ้ง ถ้ากูใส่อะ กูใส่ ทัน ขอร้องชนะครับผม I am Groot ขอ โอ้โห มันเอา มันเอา โอ้โห ก๊อตจัดจัดอะ โอ้โหย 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 เอาเว้ย โอ้โห โอ้โห ต่อยกันมันจัดจัด เพ เพ ฮักแบบ สุดยอดครับผม แพ้
You face Thor Odinson, God of Thunder!
อือหือ อย่างน้อยก็ได้ที่สองนะ ดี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 อยู่ดีอยู่
Woohoo!
นี่ได้ที่สองสักตาผมจะได้ที่หนึ่ง คอยดู มา
I go first.
มาเลย ขอตัวดีๆ ตัวนี้มา โอเค ตัว basic basic อวริก เริ่มเลย มันนี้ไม่พอ กดไปงั้นแหละ ฮะ อียังคำนี้ เอา เอาตายดิ แพ้ดิ เฮ้ย ทำไมมันมีสามการ์ดอ่ะ
I'm getting a little worried.
อ้าว โหเสียเปรียบเลยอย่างเงี้ย มีสามการ์ดอ่ะ ที่โกงจัด โอ้ไม่ต้องสุ่มดีไหม ครับ ร้านค้า แล้วก็สุ่ม ปัก
Spidey sense is tingling. Be careful.
นี่มา โอเคครับ ผม
I will fight as only I can.
อันนี้มาก่อน โอเค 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 ต่อยไป โอ้โห ตายพร้อมกัน อุ้ยมันมีเกาะ ลืมหยิบสาย เกาะมา
Where did I go wrong?
แพ้แก้ว มาดิ ยังไงก็ชนะ ยังไงก็ชนะ เออ ต้องอย่างนี้ เอาไปเลย สุ่มตัวมาดีๆไป โอ้โห สุ่มไป อุ๊ย อ้าว กดเปิดไปกดอัพ ช่างมัน ไปครับผม แค่นี้ก็ได้ละ ไป
Got a target lined up.
โอ้ย เออ เอาดิ เฮ้ย โหดนะ โหดนะ ทำเป็นเล่น อ้าว มันฟื้นคืนชีพ ขี้โกงจัดเลย
That was fulfilling!
อืมตายซะมัน เออ ตายอยู่ดีมัน ตาย โอ้โห
I could get used to this.
โอ้โห แพ้ อีกแค่นิดเดียวนะครับผม
I'm getting a little worried.
เฮ้ยแต่ก็ไม่แรง แต่ก็ห้าก็ ก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอก โห ตกตัวอันดับ ขออ่านแป๊บนึงนะ วันนี้มาเลยครับผม ใส่เจ้านี่เลย ก็เอานี่มาหน่อย เอาอะไรดี อือฮึ เอานี้ดีกว่า นี่มาเลย โอเค ถ้าเรากดไปก็จะเหลือห้า งั้นเอานี้ดีกว่า ก็จะเหลือสี่พอดี จะได้ไม่ต้องเงินนั้น โอเค เรียบร้อย โอเค เข้าเฟสการต่อสู้ สี่ต่อห้าครับผม ยังไงเขาก็แพ้นะ อื้อหือ พลังบวกบวกอันนั้นด้วย ได้จากพลาสติกที่เราเลือกมาใช่ไหม เออ เอาดิเอ้ย สู้ไม่ได้ หมาตัวเดียวก็สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ครับผม แพ้
You're in a sticky situation.
อืม สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้นะ โอเค เอามาเลย ดีมาก เอามา เยี่ยม เอาลงไปเหมือนเดิม
Destroy them
ลงมา อันนี้ใส่ไป จะได้แรงแบบแรงแบบแรง อันนี้ไป โชะ จุ๊บ เปลี่ยน อ้าว มาแล้วครับผม ตัวนี้มาแล้ว ตัวที่เรารอคอย รอคอย ลอยคอนะครับผม
Nanotech armor is
อ่าเพิ่มอันนั้นด้วย
superior.
ดีดีดี สุ่มอีกครั้งหนึ่ง ใช่ ได้ได้ได้ อืม ไม่มีอะไรเลยอะ ก็ เอาต่อเลยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆ แต่เรามีเกาะไง เออ ชนะเพราะเกาะนะ อุ้ย อุ้ย
Asgard.
โอ้ตีอย่างแรง <coughs> ลดไปหนึ่งก็ยังดี อ้าว ท่าประจำ <coughs> ตาย โอเคครับผม ยังไงตาย ยังไงก็ตาย ยังไงก็แพ้ แพ้ แพ้ ยังไงก็แพ้ โดนจังๆอ่ะ ตาย
You're in a sticky situation.
มันตายครับผม นี่ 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 ลดไปเท่าไหร่ โอ้ สิบเอ็ด เหลือเฟือ เหลือเฟือ โอเค สุ่มตัวมาดีๆหน่อยดิ ปาก อือหือ อืม อยากได้ อยากได้นี้ ได้อันนี้ อันนี้โอ้โหมันดีทั้งหมดเลยอะ อยากจะเก็บเธอไว้นะจ๊ะแต่ก็ โอ้ไม่นะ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 
War machine is online.
อัพได้ทีหนึ่ง สุ่มได้ครั้งหนึ่ง อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไร ตัวละครใช้งานได้ตัวละครทั้งหมดอ่าใช้ได้ทั้งหมดใช้ทักษะคำสั่งเสียตัวละครจักรวาลสไปเดอร์ โอเคใช้ได้เอาใส่เลย
New components?
ใส่ไปเถอะ ไม่รู้ใส่ทำไมก็ไม่รู้ใส่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันใส่ไปเถอะ
All right.
ก็ซื้อมาโอเค เริ่มเลยยังไม่จัดเดี๋ยวค่อยไปจัดที อันนี้น่าจะก๊อตอยู่นะ ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เจอกันอันดับที่เท่าไหร่ จะบอกอันดับที่หนึ่ง ไม่เอา อันดับที่หนึ่งอย่างนี้มาสี่ดาวนั่นไงอันดับที่หนึ่งผมจำชื่อได้โอ้โห สิบแปดเอาทั้งหมดหลอดโอ้โห
King.
โอ้โห
Something's not right.
ต่อยแรงอะไรขนาดนั้นน่ะ อืม
I have done my part.
โอ้โหเดรกใจเย็นอย่าคอมโบ เฮ้ย เกินไปบางทีโอ้โห เออดีมาก
Hostiles eliminated.
ดี ดีเยี่ยมดีเยี่ยมเฮ้ยสูสีนะเนี่ยเอาเว้ย เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามเท่ากันมีเกาะเยอะทำไมอ่ะ
Cover me.
Took too much damage.
เฮ้ยโอ้โหแรง ขี้โกงจัดเลยอ่ะ โอ้โห
The ants sure come in handy.
โอ้ ยังไงเราก็ชนะ ใช่ไหมอ่า โอ้ยชนะที่หนึ่งได้ดีใจจัดจ้ะโอ้แต่มันยังไม่ตายเนี่ย เราต้องรีบพัฒนาแบบรีบพัฒนาเอ้าเหลือสามคนเหรอ โอ้ นี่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 เอาตรอนมาเลย เอาตรอน มาแทนไอ้นี่เลยไอ้นี่ออกไป อ่าใช่ออกไป โอเคมา แล้วก็เอาเดรกมา ขอเดรกตัวหนึ่งไป ดีๆหน่อย ดีๆหน่อย โอ้โหเอาตอนอีกตัวหนึ่งเอาเว้ย เอาตอนโหดจัดจัด มาก๊อตมาก เดี๋ยวตัวหนึ่งไป อุ้ยเอามาทำไม ก็มาเหอะ โอ้โห เอาไว้ใครดีเนี่ย อันนี้เหรอ โอ๊ยไม่อะใช้พาสซีฟดีกว่า โอ้มีตัวที่แบบดีๆอ่ะ อย่านะอย่านะขอร้องแหละขอร้องแหละทีมนั้นน่ะอย่าเพิ่ง ขอร้องขอร้อง ไม่อยากสู้กับที่หนึ่งโอ้โหการ์ดอันนี้ โหดูแต่ตัวตัวโหดมากเออได้ที่สู้กับที่สาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรของมันเนี่ย โอ้โห พลังอันมหาศาลพลังอันมหาศาล
Punching out.
อุ้ย ตายครับผม อู้ อู้ ไม่ ธรรมดา
I knew that was a stretch.
ไม่ธรรมดาเอาตอนแบบโคตรโหดเลยตอนเนี้ยโอ้โหโอ้โห ตีจนตัวเองตายอ่ะเอ้า ก๊อปปี้เฉย เฮ้ยทำไมมันโหดจังอะตัวเนี้ย เฮ้ยโหดไปอย่า มันจะไล่ฆ่าหมดเลยเหรอ โอ้ อุ้ยถามจริง ฮะ มันไล่ตีหมดเลย
Took too much damage.
โอ้โกงไปโกงไปโกงไป โกงไป มันเป็น passive มันเหรอ โอ้โหโกงจัดจัดแบบจัดอุ้ยโอ้เราแพ้ โอ้โหแพ้ แพ้ที่สามได้ยังไงเนี่ย
I'm getting a little worried.
ลดไปกี่ดาว โอ้โหลดเยอะจัดจัด ตะเกียนอะเกียร์ห้า ครั้งนี้ต้องแบบต้องใช้แบบใช้เยอะๆเลยอะเพชรอะ โอเคเบรกมา อันนี้มา เปลี่ยน อยากอัพตัวละครเปลี่ยน นี่มา โอเค เยี่ยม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  ย่าย่าย่า อืม เพิ่มพลังอันนี้ดีกว่า เพิ่มให้เอาตอน อันนี้อันนี้เอาตอนไป เอาตอน ตูม อ้าวเข้าเฟสการต่อสู้อีกแพ้ อ้าวยังไม่ได้เอาตัวเข้าเจริญเจริญครับผม เอาดิ เฮ้ย <laughs> ถ้าถ้าสู้แบบนี้แล้วชนะนี่คือ สุดยอดแห่งวงการเลย โอ้โหยังเฮ้ยเฮ้ยชนะเนี่ย <laughs> ถามจริง อันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของเราปะเฮ้ยเราทิ้งไปแล้วอันนี้ของมัน
You wanted it? Got it.
ใช่ใช่ นี่อืมแต่ตอนเราโหดโอ้โห โหดจัดอะโหดแบบไม่มีใครสู้ได้ตอนเนี้ย
Awaiting orders.
นี่ไงก็ แค่นี้คือก็เดี๋ยวก็แพ้ ฟาดโอ้โห เอาเว้ย มันเอาเว้ย มันเอาเหรอเอาเหรอ หืมหืมตัวแค่นั้นอย่ามาแบบอย่ามาห้าว ปากดีนะเจ๊ครั้งนี้เจอบอทใช่ไหมเจอบอทใช่ปะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค ตูมเรียบร้อย ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ไม่ได้เอาตัวเข้าแค่นั้นเองโถเอ้ยทำอะไรของเราเนี่ย ซื้อนี้มาเลย ของดีอีสปอร์ต ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาหยิบอะไรเนี่ย นี่อ๋อเอาตัวนี้ทิ้งไปเลยนะ เผื่อเอาเข้าโอ้ อันนี้ก็เอาใส่อันนี้ อ่า แล้วก็สุ่มหาตัวดีๆสักตัวหนึ่ง ตัวอะไรดีตัวอะไรดี เอาตัวเนี้ย โอ้ย คิดไม่ออกแล้ว ตัวนี้มาแล้วกัน สุ่มได้สักตัวไป โอ้ไม่มี สุ่มได้ไม่มีสุ่มได้ เออ มา มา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 ว้ายอีกแล้ว เออแต่แต่แต่ใส่ใส่ตัวละครทัน อันนี้ยังแบบสมศักดิ์ศรีขึ้นมาหน่อยแต่มันก็แพ้อยู่ดีไหม ใครมันจะไปสู้ได้อ่ะ มันโหดเกินอ่ะโอ้โหสามแปด ไปต่อยป้าแกไป ตายตายตาย อือหือจะไปสู้มันได้ยังไงดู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 
Try to fight back.
โอ้
Please.
จะทำยังไงเนี่ยเอาเจอสายนี้เข้าไปก็จบแล้วนะอ้าวมันตายมันตาย เอาดิ
Ah, mad glory of battle!
โอ้โห ตาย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 เจอสายเดรกเข้าไปก็จบอ่ะอือ แต่เดรกมันตายเว้ย เดรกมันตายแล้วโหดจัดโหดจัดแพ้ดิ โอเคแพ้จบนะครับผม
You're in a sticky situation.
อือหือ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 ที่สองแล้วมั้งเนี่ย ที่สองไป ที่สองไป ใช่ไหมที่สองไม่ก็ที่สามที่สองสาม ที่สาม โอเคเลยครับผม ก็ แรงไม่ได้เพิ่มป่ะเนี่ย แรงเพิ่มป่ะขอขอขอดูอีกรอบหนึงแป๊บนึงนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมมันนะอือฮึก็เดี๋ยวถ้ามี
Presenting your friendly neighborhood Spider-Man.
เวลาว่าง ก็จะมาเล่นเกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกนะมันไม่ได้แบบ วางการ์ดแล้วมันไม่สนุกนะ แบบผมเห็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเล่นกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบมาเล่นดิ สนุกบอกเลย ใช่สนุกจริงๆเดี๋ยวผมรับของก่อนแป๊บนึง โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ อยากให้ทุกคนกด sub แล้วก็ กดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้กดทุกอย่างที่ทุกคนกดได้ แต่กด unsub แล้วก็อย่ากด dislike นะเออ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ